สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ เติ้ล Dump Truck ครับโดยช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump Truck ครับวันนี้ครับ ยามเย็นแล้วนะห้าโมงเย็นแล้วครับ เพิ่งเริ่มงานกันครับ งานใหม่ครับล่าสุดงานด่วน ปากบอนะ ประมาณ ถมที่ประมาณสองงานแล้ว ไง ถึงนี่ถึงนี่เลย กับ ร็อกกี้นะครับร้อยเก้าห้าครับสองคันครับแล้วก็ เจ้าคุณปู่ครับ เดี๋ยว พาไปชมกับ เจ้าคุณปู่เนี่ย เจ้าฟิล์มนะเป็นคนเป็นคนขุดครับ เจ้าคุณปู่ครับ เอส เค ร้อยขีดหนึ่งครับหรือว่ามาร์คทีครับพวกมืดเริ่มมืดแล้วนะ เอ้เจ้าเป็กสายร้อนครับขาแดงครับนี่เขาแก่มาคุมครับ รถไม่แดงครับวันนี้ สุดจัดครับ งานง่ายๆครับวันนี้ ทำดึก วิ่งดึกกันเลยครับงานเหมานะเป็นงานเหมา ครับ ดูเจ้าเป็ก เทดินกันนะ โอ้เลยครับ งานเหมาอะจัดหนักจัดเต็มอะ เออ โอเคคุมนะ โอ้โห ช่างจรันโบกแล้ว นี่ครับ มาดู ร็อกกี้ร้อยเก้าห้านะ เออเปิดไฟโชว์ครับ เริ่มมืดแล้วเออรถรถโดยสารลำพูนครับ <laughs> จะดูเจ้าเฟรมขุดสระน้อยๆกันครับ มือใหม่นะเขาเฟรม ฝีมือ ใช้ได้อยู่นะครับ ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะ เอ้ย สุดจัดครับ เฮ้ย เพิ่งเริ่มกันนะ เจ้าเฟรมเจ้าเฟรม เมื่อเช้าครับ มาร์คทูนะสองร้อย ตอนบ่ายมาครับ เอส เค ร้อยครับ มาร์คที เราไปหานั่งกับเจ้าไปกันนะเดี๋ยว ดูการขุดสระครับ เทคนิคการขุดครับแต่ละคน พื้นที่จำกัดนะแค่นี้เองนะ เหมาหมื่นแปดครับ เริ่มมืดแล้ว ช่วงเย็นแล้วนะ น่าจะเอาให้เสร็จ วันนี้เลยคืนนี้น่าจะประมาณสองสามทุ่มน่าจะเสร็จอยู่นะ ดูดูครับ สาการขุดครับงอ จกก็สายจกครับจกทั้งวันครับ ได้ยินเสียงตีก็เป็นเสียงวัดนะ มีงาน เสียงจักไม่รู้งานอะไรครับวัด ขุดอยู่หลังวัดนะ ขุดอยู่หลังวัดป่าหนองสองห้องแล้วครับ ยังไม่พอครับตอนนี้ จบอีก วันนี้ก็อากาศหนาวนะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว โอ้งานเหมางานเหมาอัดแน่นๆครับ ถ้าแกบอก ใส่เยอะๆ จะได้รีบเสร็จนะ โอ้โห แอร์ไม่เย็นครับวันนี้วันนี้จอดทำแอร์นะทำไม่เสร็จอีกโอ้ย น่าสงสารครับเขาอุตส่าห์รอนะ เจ้าเป็ก ขับรถไม่มีแอร์มาสองสามวันแล้ว วันนี้จอดทำแอร์ทำไม่เสร็จอีกเออ เจ้าเป็กว่าโอ้เวรกรรมอะไรวะเนาะ นี่อยู่ในหอเค้กของเจ้าเป็กครับ แอร์ไม่เย็นครับ ได้อะไรกินนะเป็ก
มะเขือ
เขือที่ไหนฝรั่ง ฝรั่งชัดๆเลย
มะเขือ
รถแรงไหมวันนี้ วันนี้แรงยัง
แรงนะไม่น่าแรงเลยหาอะไรสเกตดาวเลย
<laughs> ผมหน้าแบ็คสายร้อนครับ ทำงาน น้ำไม่เคยอาบครับ
อาบก่อนนะ
แบ็คฝากปิดช่องด้วยโย
นะ
ฝากปิดช่องหน่อย
ฝากติดตามช่อง YouTube เติ้ลน้ำทักด้วยนะครับ
กดกดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตาม
กดกดด่ากดเม้น
คอมเมนต์ด่าก็ได้ครับ
ด่าด้วย
ยังไงก็ได้ให้ช่องดัง